สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sport Bar Story ค่ะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศทั้งในแล้วก็นอกสนาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องปัจจุบันที่น่าสนใจ เราก็ไม่พลาดที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมไปพร้อมๆกันแล้วค่ะ และในวันนี้ Sport Bar Story มาว่ากันด้วยเรื่องของบัลลงดอร์ 2023 ที่ว่ากันว่าลิโอเนลเมสซี่จะคว้าสมัยที่ 8 แบบนอนมาค่ะ ซึ่งจริงๆก็อาจจะไม่ง่ายมากขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าผลงานของเขากับเปแอสเชไม่ได้หวือหวาเท่าที่ควร แต่ว่าถ้าพูดถึงกับทีมชาติในฟุตบอลโลก 2022 เนี่ย ต้องบอกว่าเมสซี่รังสรรค์ผลงานอันยอดเยี่ยม เป็นของขวัญเอาไว้ให้กับแฟนฟ้าขาวได้เฉลิมฉลองอย่างมีความสุขค่ะ เมื่อเขาพาทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยคว้าแชมป์โลกนะคะสำเร็จจนได้เลยค่ะในปี 2022 จนไม่มีใครกล้าปฏิเสธได้ว่านี่คือยุคของเมสซี่ที่ยากจะหาใครมาเทียบได้โดยการประกาศรางวัลบัลลงดอร์ถูกจัดขึ้นโดยนิตยสารฟรองซ์ฟุตบอลนะคะ เพื่อที่จะยกย่องนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกสำหรับปี 2023 ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 67 แล้วล่ะค่ะ และนี่ก็นับเป็นครั้งที่ 2 ในประวัติศาสตร์ของรางวัลนี้ ที่จะตัดสินโดยเขาจะวัดจากผลงานประจำซีซั่นนะคะ โดยจะมีช่วงวัดผลงานตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม ปี 2022 ไปจนถึง 31 กรกฎาคม ปี 2023 แทนที่จะตัดสินตามปีปฏิทินเหมือนเมื่อก่อนค่ะ ซึ่งรายชื่อผู้ได้รับการเสนอเข้าชิงรางวัลจะได้รับการยืนยันกันในวันที่ 6 กันยายน ปี 2023 นะคะ และพิธีมอบรางวัลบัลลงดอร์จะจัดขึ้นในวันที่ 30 ตุลาคม ปี 2023 สำหรับรางวัลบัลลงดอร์นั้นเขาจะให้นักข่าวจากชาติที่มีอันดับ 100 แรงกิ้งแรกของโลกเนี่ยทำการโหวตกันค่ะ โดยผลงานที่ผ่านมาของลิโอเนลเมสซี่ในฤดูกาล 2022-2023 เนี่ยเขาทิ้งทวนกับปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยการช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงในฤดูกาล 2022-2023 ซึ่งนับเป็นแชมป์สมัยที่ 11 นะคะ รวมทั้งคว้าแชมป์เฟรนช์ซูเปอร์คัพ 2022 มาครอง แต่ว่าก็น่าเสียดายค่ะ ที่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเปแอสเชนั้นทำได้ดีที่สุดแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยนะคะ ทั้งนี้เมสซี่นั้นลงสนามในฤดูกาล 2022-2023 รวมทุกรายการไป 41 นัด ยิงไป 21 ประตู ทำไปอีก 20 แอสซิสต์ค่ะ แม้ทีมจะคว้าแชมป์ได้นะคะ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเมสซี่ต้องเจอกับสถานการณ์ต่างๆที่ค่อนข้างหนักหน่วงเลยละค่ะ โดยเฉพาะแฟนบอลในรังเหย้าของตัวเองที่มีบางส่วนตะโกนโห่ใส่เมสซี่ในช่วงเกมสุดท้ายที่ลงทำการแข่งขันนะคะรวมทั้งในระหว่างที่เดินออกมาจากอุโมงค์เพื่อจะเข้าร่วมพิธีรับมอบถ้วยแชมป์บริเวณกลางสนามก็ยังมีเสียงโห่ตามมาแล้วค่ะ ซึ่งเทอรี่ อองรียอดตำนานกองหน้าและกูรูชื่อดัง เขาเคยวิเคราะห์เอาไว้อย่างน่าสนใจเลยนะคะ ว่าทำไมเมสซี่เนี่ยถึงไม่ประสบความสำเร็จกับเปแอสเชมากนัก โดยเขาบอกว่าการที่วงออเคสตราจะมีวาทยากรถึง 3 คนเนี่ยเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วค่ะ ซึ่งวาทยากรที่อองรีกล่าวถึงก็น่าจะหมายถึงเมสซี่ เนย์มาร์แล้วก็เอ็มบัปเป้นั่นเองนะคะแต่ในทางกลับกันเนี่ยอองรีบอกว่าในทีมชาติอาร์เจนตินาเมสซี่เขาสวมบทบอสค่ะ จะเห็นได้จากวิธีที่ผู้เล่นอาร์เจนตินามองไปที่เขา และยอมตายเพื่อเมสซี่ได้นะคะ แต่กับทีมเปแอสเชนั้นต่างกันสิ้นเชิง นี่คือการวิเคราะห์จากอองรีแล้วค่ะ ขณะที่ฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ว่าที่เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์สมัยที่ 8 ก็ระเบิดฟอร์มอันสุดยอดในทัวร์นาเมนต์ตั้งแต่นัดแรกจนถึงนัดชิงชนะเลิศ เขาทำหน้าที่บอสแล้วก็เป็นคีย์แมนสำคัญที่ทำให้ฟ้าขาวเนี่ยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาครองเป็นสมัยที่ 3 ทำให้สิ้นสุดการรอคอย 36 ปีเต็มเลยนะคะ หลังจากครั้งสุดท้ายเนี่ยพวกเขาได้แชมป์โลกเมื่อปี 1986 สมัยที่เดียโก้มาราโดน่ายังเล่นอยู่เลยละค่ะ และทัวร์นาเมนต์นี้เขายังสามารถคว้ารางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์หรือว่าลูกบอลทองคำไปครอง เป็นการจารึกประวัติศาสตร์ เป็นนักฟุตบอลคนแรกที่คว้าโกลเด้นบอลได้ถึง 2 สมัยนะคะ หลังจากที่เมื่อฟุตบอลโลกปี 2014 เขาเคยได้รางวัลนี้มาแล้ว แล้วก็ยังเป็นรองดาวซัลโวค่ะสำหรับฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดนี้อีกด้วยนะคะ และเหนือสิ่งอื่นใดค่ะ ถ้วยฟีฟ่าเวิลด์คัพเนี่ยเป็นถ้วยใบเดียวเท่านั้นที่เมสซี่ยังไม่เคยได้จับแต่ว่าท้ายที่สุดเขาก็ทำสำเร็จนะคะ หลังผิดหวังมาเมื่อ 8 ปีก่อน เรียกได้ว่าตอนนี้เขาคว้ามาครบทุกถ้วยแทบไม่ต้องโหยหาความสำเร็จใดๆอีกแล้วละค่ะ นอกจากนี้เมสซี่ยังทำสถิติลงเล่นมากที่สุดในศึกฟุตบอลโลกอยู่ที่ 26 นัด เขาได้ทำลายสถิติเดิมของโลธามาเทอุส ตำนานลิเบโรทีมชาติเยอรมนีที่ได้ลงเล่น 25 นัดแล้วก็ยังทำสถิติเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงประตูได้ทุกรอบในศึกฟุตบอลโลกในทัวร์นาเมนต์เดียวด้วยนะคะ ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนถึงรอบชิงชนะเลิศ นี่ถือเป็นการกอบโกยความสำเร็จได้อย่างมากมายค่ะ จนเจ้าตัวเองเนี่ยนะคะยังออกมาเปิดเผยว่าณตอนนี้ไม่ได้สนรางวัลบัลลงดอร์อีกแล้วแหละค่ะ เพราะว่าการรอคอยของเขานั้นสิ้นสุดลงแล้ว หลังจากที่สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี 2022 มาครองได้ ซึ่งหลังพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาได้แล้วนะคะ เขาสามารถคว้า 3 รางวัลจากสหพันธ์ประวัติศาสตร์และสถิติฟุตบอลนานาชาตินะคะ หรือ IFFHS ได้แก่ผู้เล่นยอดเยี่ยม เพลย์เมเกอร์ที่ดีที่สุดในโลก และผู้ทำประตูระดับนานาชาติที่ดีที่สุดในโลกค่ะ นอกจากนั้นก็ยังได้รับรางวัลนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมของฟีฟ่าหรือว่า The Best FIFA Men's Player 2022 อีกด้วยนะคะ สำหรับตัวเต็งที่พร้อมสอดแทรกเข้ามา นั่นก็คือเออร์ลิง ฮาแลนด์ค่ะกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์จากแมนซิตี้ เขาอาจจะไม่เด่นกับทีมชาตินะคะ แต่ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาก็น่ามหัศจรรย์สำหรับเขาเลยค่ะ เพราะว่าคว้า 3 แชมป์ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่ย้ายมา นอกจากนั้นก็ยังกลายเป็นนักเตะที่ทำประตูสูงสุดของพรีเมียร์ลีก หลังจากทำลายสถิติ 36 ประตูนะคะ ทั้งยังเป็นดาวซัลโวสูงสุดในแชมเปี้ยนส์ลีกอีกด้วย โดยในฤดูกาล 2022-2023 เขายิงไป 54 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์ในทุกรายการให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แม้ว่าในนามทีมชาติจะยังไม่ประสบความสำเร็จก็ตามค่ะ นี่ถือเป็นคู่แข่งที่ประมาทไม่ได้เลยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งรายที่น่าจะมีลุ้นนั่นก็คือคิลิยัน เอ็มบัปเป้ กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสจากสโมสรเปแอสเช แม้ว่าจะไม่สมหวังกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ว่าผลงานในนามทีมชาติก็อาจจะเป็นหนทางในการขึ้นมาเป็นตัวเต็งได้เหมือนกันละค่ะ โดยเอ็มบัปเป้ยิงไปกว่า 50 ประตูให้กับสโมสร และทีมชาติก็สามารถที่จะคว้ารางวัลรองเท้าทองคำในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2022 รวมทั้งยังทำแฮตทริกในรอบชิงชนะเลิศกับอาร์เจนตินาได้อีกด้วยนะคะ แต่ถ้าหากเทียบผลงานกันแบบปอนต่อปอนแล้วก็เมสซี่เนี่ยมีภาษีที่เหนือกว่า แล้วก็ดูดีกว่าอย่างปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ ทั้งนี้เมสซี่สามารถคว้าบัลลงดอร์มาได้ 7 สมัยในปี 2009 2010 2011 2012 2015 2019 และ 2021 และจากผลงานที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะการพาทัพฟ้าขาว คว้าแชมป์ที่ยิ่งใหญ่อย่างฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาครองได้นะคะ นี่อาจจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ตัดสินให้รางวัลบัลลงดอร์สมัยที่ 8 มาอยู่ในมือของเทพลีโอ อย่างไม่มีอะไรพลิกผัน และหากฮาแลนด์และเอ็มบัปเป้จะพลาดบัลลงดอร์ในครั้งนี้ ก็คงไม่มีอะไรที่น่าเสียใจละค่ะ เพราะเชื่อว่าหลังบัลลงดอร์ปี 2023 เสร็จสิ้นลงไป น่าจะเข้าสู่ยุคของการ battle กันระหว่างเออร์ลิง ฮาแลนด์และคิลิยัน เอ็มบัปเป้อย่างสุดมัน แบบที่เราเคยได้เห็นเมสซี่เชือดเฉือนกับโรนัลโดมาก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองค่ะ